สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชาวพิงไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะชื่อแบบว่า Brookhaven RP นะวันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาเล่นทายเพลงนะคะปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเรียกว่ากลางปี สองพันยี่สิบห้าไปจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะเนี่ยเย้ ชื่อคลิปมันยาวจังคือประมาณว่าเราไม่ได้มาเล่นทายเพลงนานมากแล้วตอนนี้มีเพลงอัปเดตมากมายแล้วนะคะตอนนี้ที่เราเปิดคลิปอยู่เนี่ยแทบจะไม่ใช่ Brookhaven แต่มันคือบูค่ะที่น้องๆมาจัดอะไรกันก็ไม่รู้นะคะในนี้เล่นใหญ่เกรียงไกลมากมองอะไรก็แทบไม่เห็นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาจากตรงนี้นะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้อง เอฟ ซี ที่จะมาร่วมทายเพลงไปกับเรานะคะมีคอปเตอร์ เจ เจ นะคะน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะน้ำหนาวของขวัญนะคะน้องอ้อนนะคะน้องอลินแบบหนานะคะน้องคิมน้องแคปเทนนะคะน้องไม่เขียนชื่อนะคะน้องฟอร์รันวินนี่ใบบัวนานะแล้วก็น้ำหอมนั่นเองซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมถ่ายคลิปกับริต้านะคะก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันที่ ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat นะคะตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอาคิวแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทเกม Roblox ด้วยนะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อในชีวิตจริงนะคะซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้แล้วสุดท้ายฝากเพลงนี้ให้รักนะฟังเพลงนี้ในหน้าช่องเลยเพื่อไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มทายเพลงในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทายที่ไหนดีสนามฟุตบอลไหมอะไรใหม่ๆ <laughs> สนามฟุตบอลไหมอะไรใหม่ๆนะคะอะไรใหม่ๆแล้วอะไรใหม่ๆเฮ้ยคือจริงๆอยากขึ้นไปบนนี้อ่ะมันดูแบบ feel so special สุดๆเลยแต่ว่ามันขึ้นไปได้ปะโรงพยาบาลโรงพยาบาลมันมีทางให้ขึ้นปะว้ายโรงพยาบาลล้ำมากๆเลยขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นได้ขึ้นได้ทุกคนตามมาค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าสร้างรถให้ก่อนทุกคนมาค่ะมีไอกาซัวดิชาดิชูไรออนคือน้องกำลังคิดว่าพี่ริต้ากำลังพาไปในที่ที่แบบแสนไกลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไปแค่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ <laughs> แคปเทนบอกอุตส่าห์สร้างให้อ๋อคือให้เล่นในนู้นเหรออ๋อคือคือน้องตั้งใจจะให้พี่ริต้าเล่นในนี้เหรอแล้วมันอ๋อ จุดของคนใบ้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ลิต้าเข้าใจว่าสร้างเปิดคลิปเฉยๆไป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 ยุบยุบรถยุบรถนะคะมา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 จุดของคนใบ้ไหนแล้วคนใบ้นั่งไหนคนใบ้นั่งนี่อะอ๋อน้องอุตส่าห์สร้างให้อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคโอเคโอเคภาพมันก็จะเหลืองๆนิดนึงนะคะโอ้ นี่นะคะแล้วทุกคนนั่งได้เลยนะคะทุกคนนั่งเออแบบนี้ก็ดูดีนะคะเป็น feel แบบ community กุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กใจนะคะโอเคเออเพลงแรกก็เพลงอะไรดีนะเดี๋ยวพี่ลิต้าขอคิดก่อนเดี๋ยวนะพี่พี่ลิต้าว่าน้องต้องรู้เพลงนี้แน่เลยอ่ะอันนั้นพี่ลิต้าก่อนนะสามพยางค์น้องต้องรู้แน่เพราะเพลงเนี้ยพี่ลิต้าเล่นใน TikTok ประมาณแปดร้อยล้านคลิปนะคะเป็นเพลงที่มาดังดังในช่วงนี้มากๆเลยนะคะน้องๆรู้แน่นอนถูกค่ะถูกค่ะแคป <laughs> ธรรมดา <laughs> แคปเทนถูกโอ้ยตลกอ่ะแคปเทนค่ะแคปเทนถูกค่ะ <laughs> ตลกดีค่ะถูกเร็วมากถูกใจ อ่ะแคปเทนใบใบต่อนานัทบอกหนูไม่มีที่นั่งในสังคมค่ะสามพยางค์มานี่มา <laughs> พี่ลิต้าพิมพ์ก่อนขอให้ใช่มานี่มาปะทุกคนพิมพ์มานี่มาหมดเลยอ่ะต้องใช่แล้วพี่ลิต้าถูกฮ่าฮ่าฮ่ามันก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ <laughs> พี่ลิต้าถูกนะคะไม่ที่อยู่ในมือไม่ใช่เรนธรรมดาเราไปแก้ก็ธรรมดาแต่ตอนนี้เรามาเป็นสตาร์พี่ลิต้าเพลงอะไรเนี่ยหมดมุกหรือยังสามพยางค์เหมือนเดิมสามพยางค์เหมือนเดิมแล้วค่ะวันนี้เราจะใบ้กันแค่สามพยางค์แล้วก็รู้เรื่องเลยนะคะสามพยางค์แล้วหนาบอก บี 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 นั่นสองพยางค์ไม่เหรอสามพยางค์ค่ะเราจะเล่นกันแค่สามพยางค์ลอยทะเลไม่ใช่ค่ะไม่ถูกค่ะผู้ชายเป็นวงปะโยแล้วมาโซลาป๊อปใช่ปะน่าจะเป็นวงผู้ชายที่มันเป็นประกอบหนังอะน่าจะเป็นวงปะหรือมันมันเป็นวงไหมพี่ริต้าก็ไม่แน่ใจเว้ยแค่น้องชายน้องบอกวงอะไรเอ้ยมันเป็นวงปะพี่ริต้าไม่แน่ใจไอ้ Demon Hunter อะไรพวกนั้นน่าจะเป็นวงแหละโซดาป๊อปมันต้องเป็นวงโยเกนะเกเฮโดชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษนี่ใบให้เลยนะคะชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษดังในต็อกต็อกโยเกระเกเฮโดเนโนเดเดโดโดโยมาโซแคปเทนบอกเอาไปถืออันนั้นผู้หญิงอันนั้นผู้หญิงเอาไปถือผู้หญิงค่ะมูมูมูคือเพลงอะไรมูมูมูไอ้โซดาป๊อปไงเฮ้ยพี่ริต้าเข้าใจว่าเป็นวงหรือมันเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยพี่ริต้าเริ่มไม่มั่นใจแล้วเป็นวงปะเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเป็นวงไหมทุกคนรู้จักแน่ๆระหว่างเส้นบางๆชื่อเพลงชื่อเพลงเป็นอังกฤษน้องอยากจะตอบที่ระทึกแบบพี่ริต้าบอกชื่อเพลงเป็นอังกฤษเออเป็นวงเป็นวงจริงโซดาป๊อปนานะถูกค่ะนานะถูกค่ะโซดาป๊อปเก่งมากลูกนานัท <laughs> โยเกระเกเฮโดนานัทใบต่อเลยแต่จริงๆน้องๆก็พิมพ์ตอบกันหลายคนแล้วนะโซดาป๊อปแต่แค่ไม่ทันน้องนานัทแค่นั้นเองนะคะน้องบอกอึ้งแคปเทนอึ้งปกติอะพี่ริต้าไม่เอาเพลงสากลหรือเพลงเกาหลีมาเล่นหรอกนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเพลงแบบทีมเพลงดังที่ติดกระแสใน TikTok จริงๆชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษค่ะ บี บี is a B the bus นะเอาไปถือกันใหญ่เพลงอะไรดีอะคิดก่อนคิดก่อนชื่อเพลงพี่ริต้าคิดว่าบาสอะชื่อเพลงเป็นเป็นภาษาอังกฤษหมดต้องเอามาให้หมดอะ because of you I shine กี่พยางค์นั่นสิเออกี่พยางค์เราจะได้ scope แคบถูกนะคะการใบ้ว่ากี่พยางค์นี่สำคัญมากนะนี่ทุกคนจริงจังมากเลยอะดูดิ community นี่ทุกคนจริงจังมากเลยอะเอาแคปเทนถูกเหรอถูกคือเพลงอะไรนะมีไว้ให้รักเหรอคงไม่ใช่เพลงอะไรอะแคปเทนถูกเพลงอะไรอะแคปเทนตอบหลายเพลง <laughs> พอดีว่าแคปเทนตอบหลายเพลงอะก็เลยอยากรู้ว่าเพลงอะไรถูกอะอ๋อนานัทบอกอาปาถือค่ะอาปาถือเหมือนมีคนตอบก่อนหรือเปล่าก่อนแคปเทนเปล่าอ๋อแคปเทนพิมพ์คนแรกจริงด้วยอาปาถือจริงด้วยเจ็ดพยางค์ because of you I shine เอ้ยไม่ใช่เจ็ดพยางค์เพลงอะไรเดีย Us in the building อุ้ยเจ็ดพยางค์เลยเหรอเฮ้ยยากนะเนี่ยเจ็ดพยางค์เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษอะช่วงนี้มีเพลงอะไรดังบ้างอะอ๋อยังถามว่ากี่พยางค์เขาบอกว่าเจ็ดพยางค์ใครถูกอะเอาถูกแล้วหอมถูก บี ยู บี ยู คือเพลงอะไรอะ บี ยู อ้าวแล้วทำไม บี ยู มันมีแค่สองตัวเองแต่ทำไมมันเจ็ดพยางค์งง บี ยู คือเพลงอะไรอะ Because of you I shine เหรอ Because of you I shine อันนั้นไม่หกพยางค์นะงงมากน้องบอกสี่พยางค์ง่ายมากเพลงอะไรดีสี่พยางค์ง่ายมากมีไว้ให้รักใครอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแค่ไหนแค่นั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อฟอรันโอ้ยพี่ลิต้าพิมพ์ไม่ทันน่ะสี่พยางค์พี่ลิต้าก็รู้มีไว้รักแต่พี่ลิต้าพิมพ์ไม่ทันอ่ะมีให้รักมีให้รักฟอรันบอกเพลงเก่ากี่พยางค์ริมหาดทรายพิมพ์พิมพ์ไปก่อนเผื่อถูกโอ้ยเสียดายมีให้รักน้องๆรู้จักปะเพลงเนี้ยเพราะมากแล้วเพลงดังมากเลยนะคะจะมีไปให้รักโอ้โหสิบปีที่แล้วต้องดูว่ากี่พยางค์สองพยางค์เหรอสิบปีที่แล้วเหรอโหสิบปีสิบปีนี่บางคนในนี้ยังไม่เกิดเลยนะเอาจริงของอาสยามเฮ้ยสองพยางค์อาสยามสองพยางค์แน่นอก <laughs> แน่นอกเหรอสองพยางค์ของอาสยามนี่ดิต้านึกถึงใบเตยอาสยามสองพยางค์เพลงอะไรอะอาสยามเพลงอะไรเมลีเหรออ๋อเพลงของกระแตเมลีแน่เลยอะเมลีถูกแน่เลยอะกระแตอาสยามเมลีแหละเมลียังไม่ถูกอีกเหรอไม่ใช่เมลีเหรอเมลีตืดแม่ถูกนั่นเมลีอ่าเมถูกจริงด้วยอ๋อเมลีนี่บางคนเกิดไม่ทันนะจริงแต่พี่ริต้าเกิดทันนะคะสุริยาเลือนลาลับสุดขนาน้ำเนิ่นนานปีนี่พี่ริต้าก็ถูกอยู่นะเมธสองพยางค์เพลงอะไรดีบีบี <laughs> พิมพ์ก็อยู่นั่นแหละบีบีสบีเดอะบัสโอเคต้องใบมากกว่านี้ถ้าเกิดสองพยางค์พี่ริต้านึกไม่ออกต้องใบมากกว่านี้ก่อนนะถ้าให้พี่ริต้าพิมพ์มั่วๆไม่ได้หรอกแต่เนี่ยพี่ริต้านึกถึงเพลงเมลอนอยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะใช่ไหมใครใครถูกอ่ะเอ้าถูกแล้วเหรอของขวัญถูกของขวัญลามปามเหรอหรือหรือวาดไว้ก็ไม่รู้ของขวัญพิมพ์เยอะด้วยอ๋อลามเอ๊ะเมื่อไหร่จะเป็นถึงคิวพี่ริต้าบ้างนึงพี่ริต้าอยากเอาเพลงเมลอนมากเพราะไม่มีใครพิมพ์ในนี้เลยเป็นไปได้พี่ริต้าจะเอาเพลงที่แบบไม่มีคนพิมพ์ในเนี้ยสองพยางค์นั่นสองพยางค์กันใหญ่อะรอพี่ริต้ารอน้องใบก่อนไม่ใช่เพลงไทยเฮ้ยสองพยางค์ไม่ใช่เพลงไทยอุ้ยน้องพี่ก็โกลเด้นโกลเด้นโกลเด้นเฮ้ยโกลเด้นเอ้าเฮ้ยมีคนตอบ Hot Sauce เว้ยเฮ้ยหรือจะเป็น Hot Sauce เฮ้ยแต่พี่ริต้าคิดว่า Golden นะเนี่ยเมถูดเมไม่เมถูดเมถูก Hot Sauce โอ้ยนี่มันเพลงประจำตัวพี่ริต้าเลยเนี่ย Hot Sauce Hot Sauce Everybody wants some but can handle one like bottom โอ้ยเสียดายอะ Hot Sauce โอ้ยพี่ริต้าอุตส่าห์เอาเพลง Golden เพลงเก่าทะลุพันล้านกังนำสไตล์อย่างก็กังนำสไตล์ทะลุพันล้านเออบุมบายะก็เป็นไปได้นะพันพันล้านต้องบอกสามพยางค์กังไม่ใช่กังนำสไตล์หรอเออบุมบายานี่ใช่เลยเนี่ยวงตัวแม่ตรูตูตูมีเพลงอะไรอ่ะพี่ริต้าว่าเพลงของแบ็คพิงชัวร์เลยแต่ว่าสามพยางค์น้องตอบไปหมดแล้วอะต้องมีคนถูกมั้งแหละวงตัวแม่แบ็คพิงชัวร์เอามาทั้งอัลบั้มแล้วเนี่ยไม่รู้จะ Pink Venom เออเป็นไปได้ Pink Venom Kill This Love อะโอ๊ยน้องแย่งตอบไปหมดเลยน้องตอบไปหมดแล้วเอาจริงสามพยางค์พี่ริต้าเซ็งลำไย Love Sick Girl ไหมเฮ้ย Love Sick Girl ไม่ถึงพันล้าน ต้องมีคนถูกบ้างแล้วดิ ว าย จี ว าย จี แต่ไม่ใช่แบ็คพิงค์หรอ ไม่ใช่แบ็คพิงค์หรอ อ๋อเนี่ยกระเชงจ้าแล้วก็อะไรนะ I'm the best หรอ ไม่ใช่ ใช่ อะไร Fire อ่ะเฮ้ย ไม่สามพยางค์วง ทู เอ็น วัน ทัวร์เลย ทู เอ็น วัน แต่ว่าแต่ว่าเพลง I am the best หรอ I don't care เขียนเขียนไป I don't care I am the best อันนั้นก็สี่พยางค์ปะเขียนเขียนไปก่อน ไม่ใช่บูบาย่าหรอ มีคนตอบบูบาย่าไปตั้งแต่แรกแล้วลาลิสาพี่ริต้าพิมพ์พิมพ์ไป จริงๆ พี่ริต้าคิดว่ามันเป็นมันคือแบ็คพิงค์น้องบอกว่าเจ็ดปี เฮ้ยเจ็ดปีเว้ย ไม่ใช่แบ็คพิงค์หรอ เฮ้ยเจ็ดปีต้องแบ็คพิงค์แน่เลยอะสามพยางค์ประเด็นคือสามพยางค์ซึ่งทุกคนอะตอบกันไปหมดทุกเพลงแล้วอะจำพิงไว้เนาะเอ้ย Pretty Savage คิว ดี Love Hyper Girl สามพยางค์หรอ จริงๆ เอาใครตอบถูกอะแคปถูกแคปเทนตอบตรูตู เอ้าตรูตูมันสี่พยางค์ไหมหรอ เดี๋ยวนะ เออตรูตูตูมันมีไปเป็นสี่พยางค์ไม่ใช่หรออลินไม่ผิดแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไป ทู เอ็น วัน Hit you with that ตรูตรูตรูตืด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 โอเยโอเยแคปนี่ได้บ่อยเหมือนกันนะเนี่ยน้องบอกของหนูขึ้นสามพยางค์อ่ะใน Google ไหนๆดูดิ search ไหมตูตูตูอุ้ยอันนี้น้องบอกสี่พยางค์สี่พยางค์พี่ลิต้าไม่รู้หรอกน้องต้องใบเพิ่มก่อนสี่พยางค์เนี่ยตรูตรูตูเนี่ยของแบ็คพิงค์อ่ะสี่พยางค์เอ้าถูกแล้วเหรอไม่ถูกเลยที่ค่าหนังสือโอ้โหอะไรจะเร็วเกิน <laughs> แค่บอกพยางค์ก็รู้เลยนะคะเด็กสมัยนี้กะเอาเพลงที่พี่ลิต้าไม่รู้จักเลยใช่ไหมล่ะฮ่อฮ่อแต่จริงๆน้องที่ที่เล่นกันมานี่พี่ลิต้าก็รู้จักทุกเพลงนะแต่ไม่ตอบไม่เคยทันเลยเดี๋ยวดูก่อนเตรียมเปลี่ยนภาษารอหกพยางค์ Because of you I shine เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเพลงรักเพลงแรกเจ็ดเดือนที่ผ่านมาสี่สิบสองล้านวิวเพลงอะไรอะเพศอะไรคะหกพยางค์หกพยางค์เลยนะเพลงอะไรอะมีชายแล้วผู้หญิงในวงเหรอชายผสมผู้หญิงถ้างั้นพี่ลิต้าแต่หญิงร้องฮะหญิงร้องแต่มีชายบวกหญิงในวงแต่หญิงร้องชายแค่ใน เอ็ม วี สักวันฉันจะหายดีอ๋อก็เป็นไปได้นะแค่ในมองโอ้โหแม่กับแคปเทนเล่นกันสองคนปะคะเนี่ยพี่ลิต้าไม่ใช้อารมณ์เนี่ยไม่พี่ลิต้าแค่แบบมี inner ในการเล่นนะคะเมียนทะลุสองคนนี้เล่นกันอยู่สองคนสลับไปสลับมานะคะเนี่ยแต่สักวันฉันจะแงนมองดาวบนฟ้าสองพยางค์เพลงอะไรไม่รู้ค่ะรอน้องใบมากกว่าสองพยางค์ก่อนพี่ลิต้าจะไม่พิมพ์มั่วๆไว้หญิงร้องโอ้ยหญิงร้องมันมีหลายเพลงไม่ใช่เพลงไทยสองพยางค์หญิงร้อง Golden Gonna be gonna be golden gonna be gonna be golden <laughs> ในที่สุดพี่ลิต้าก็ถูกมาต้องเมลอนและมาเมลอนต้องเข้าแล้วค่ะสองพยางค์เหมือนกันค่ะเอาเลยพี่ลิต้าเอาสองพยางค์เท่าน้องเลยสองพยางค์อ่าฮ่าฮ่าผมไม่มีใครพิมพ์คำว่าเมลอนเลยพี่ลิต้าก็เลยอยากให้สองพยางค์หญิงร้องค่ะน้องก็บีบีอยู่นั่นแหละบีบีสบีเดอะบัสนั่นแหละแล้วพี่ลิต้านะไม่พิมพ์คำว่าเมลอนเลยเพราะว่าถ้าพิมพ์เนี่ยน้องจะคิดว่าพี่ลิต้านึกถึงเพลงเมลอน นั้นที่ไม่ได้ฟังไม่ค่ะมีหลายคนร้องในเพลงนี้เลยค่ะ ใช่ไหมมันมีหลายเพลงเลยว่ามันไม่ใช่แค่ผู้หญิงนี่หว่ามีหลายคนร้องเพลงนี้ค่ะเมลอนเป็นเพลงสนุกค่ะเพลงคนไทยค่ะมีใบเยอะมากชาติไทยค่ะน้องบอกของใครไม่รู้ค่ะไม่บอกค่ะมันเป็น featuring หลายคนแต่หลักๆก็ไม่รู้เหมือนกันเมลอนจัดเพียวไปแลนมันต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 ันนะสองพยางค์น้องๆลูกสองพยางค์ค่ะเวลาไลฟ์จะมีคนขอเพลงนี้ตลอดยังไม่มีคนถูกเลยนะน้องบอกอะไรอ่ะเห็นไหมยากมากเลยใช่ปะยังไม่มีคนถูกเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูยอดวิวใน YouTube ก่อนเพราะว่ามันก็เป็นเพลงดังอยู่นะเนี่ยจ้านงพนีเป็นหลักร้อยล้านวิวค่ะร้อยล้านวิวยังไม่มีคนยังไม่มีคนตอบถูกนะคะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยของใครบอกไม่ได้ค่ะบอกรู้เลยบอกศิลปินไม่ได้ค่ะฮอตซอสไม่ใช่ค่ะเพลงไทยลูกเพลงสนุกมากเต้นได้เนี่ยพี่ริต้าบอกว่าเพลงสนุกมากเต้นได้น้องบอกละลายไม่ใช่เมลอนไงลูกเต้นได้นี่ถ้าพี่ริต้าพิมพ์ว่าเพลงตืดๆเนี่ยทุกคนรู้เลยอะเพลงนี้ออกเมื่อเท่าไหร่ออกเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ตอนนี้ทุกคนเงียบนิ่งกันบอกเพลงดังจริงๆยังไงทุกคนก็รู้จักถูกแม่ถูกแม่ถูกค่ะแม่ถูกค่ะโอเค แม่ถูกค่ะโอ้โห เมลอนพี่ริต้านี่ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมาค่ะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมธนะคะเมธถ้าพี่ริต้าตอบถูกอีกทีหนึ่งปิดคลิปเลยบอกเลยฮ่าฮ่าฮ่า จัดเพียวไปแล้วมากระลันตันลันแตนแตนนะสี่พยางค์เพลงอะไรอะตอบตอบไปก่อน ฮะพี่ริต้าถูกเหรอคุกกี้เสียงไทย พี่ริต้าตอบไปงั้นๆอะใช่เหรอแค่ไหนคะเพลงไหนอะเพลงไหนอะพี่ริต้าถูกเพลงไหนพี่ริต้าตอบไปสองเพลงคุกกี้เสียงทายเหรออ๋อแค่ไหนแค่นั้นอุ้ยเฮ้ยถูกอะปิดคลิปฮ่าฮ่าฮ่าเย้พี่ริต้าตอบถูกครบสามครั้งแล้วค่ะปิดคลิปได้เย้สัตว์เพียวไหมเล่าปะละลันตันแลนแตนแตนนะฮ่าฮ่าโอ้โหยืนยืนกันรกมากเลยค่ะตรงนี้โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นแข่งทายเพลงกันในวันนี้นะคะสนุกสนานกันประมาณหนึ่งเลยก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าชีวพี่ลิต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย